โอเคครับ ตอนนี้เราลงซื้อชิงเจ้านะ ทั้งหมดเก้าตัว <laughs> ครับ ฟังไม่ผิด เก้าตัว เก้าตัวเลยครับ ถูกแล้วนะครับผม ไม่ได้เหรียญ ไม่ได้จริง โอ้โห อ้าว ถอยสิรออะไร วิ่งวิ่งวิ่ง มันวิ่งครับมันวิ่ง นั่น เด็ดด้วย หลายตัวกำลังเด้งแล้วเนี่ย มันไม่ย้อนกลับมานะ เมยินเนี่ย เหมือนมันจะย้อนมากินผมเมื่อกี้อะ แต่ไม่ย้อนนะ โอ้ยนู นู่นเหลือดาบอีกตัวนะ เฮ้ยอย่าเพิ่งมาตีผมไปตีพินก่อน เนี่ย เออไปตีพินก่อนค่อยว่ากัน พินว่าไง บับ บับสิบวิ สิบวิ นี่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 สี่วิ สองหมื่นหนึ่งร้อย เฮ้ย เอาเหรียญก่อนไงไม่สนใจอ่ะ จบก่อนไว้ สามสิบสาม วันนี้วันศุกร์เนาะ ก็น่าจะได้สักหนึ่งร้อย ความดีเท่าเดิมนะครับไม่ได้เพิ่มเลยสามสิบสามแล้ว แปดเจ็ดสามสามครับ ไม่ต้องกลัวไม่ได้กดแบบหนึ่งวงหนึ่งวันอันไหนประหยัดสุดคือใช้อันนั้นนะ เออ ของไม่ต้องโหดและตอบโจทย์มาก เดี๋ยวแลกดูก่อน ตัวนี้ได้สามสิบล้านฮะอืม ดีดีดี หนึ่งหนึ่งร้อยนะความดี หนึ่งล้านอ๋อหนึ่งล้าน เงินเงินเงิน เงินห้าแสนโอเคหมดแล้วตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้ฆ่าใคร เราเป็นคนดีเดี๋ยวเราเข้ามาดูก่อนว่ามีใครไหม มีนู มิโกะมีดมีดาวยั่วนิวเจเนเรชั่น นั้นเราขอผ่านครับ เราสู้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะผมตายไปสามครั้งแล้วไม่ต้องไปแจกเหรียญก็ได้ รอเด้งอย่างเดียว เดี๋ยวเราแลกเหรียญชิวๆก่อน อันนี้ได้สามสิบกับเงินอีกสามแสนอันนี้ได้เท่าไหร่ เจ็ดสิบกับเงินอีกสามแสนอีกเหรียญนึง ได้สามแสนกับความดีสิบโอ้ อันนี้ได้สิบกับหนึ่งแสนโอ้โห ยังวะ ต่อมาตัวต่อไป ดาบเด้งมาแล้วครับ ตัวต่อไป นี่ได้เท่าไหร่ ได้ห้าแสนกับความดียี่สิบอีกที ได้ห้าแสนกับความดีสามสิบอืม อีกทีได้สามสิบกับ เงินหนึ่งแสน อีกทีได้หนึ่งเอ็มกับเงินเอ่อความดีห้าสิบ อีกที ได้ หนึ่งหมื่นกับความดียี่สิบ ต่อ <laughs> ได้ห้าแสนกับความดีสิบ โอ้โหดาบ นายนายได้น้อยมาก ในบรรดาทุกตัวนะดาบได้น้อย เดี๋ยวนะตัวพี่องค์ชายเดี๋ยวเรา ช่วงนี้เราไม่ทำอะไรไง โอ้กระตุกกระตุก อ๋อตัวพวกนู้นวาร์ปพอดี นะครับมายืนตำแหน่งนี้แล้วเราก็กดออกเกม นั่นก็ได้ละนี่เรามาแลกเหรียญต่อ ชุบ ยี่สิบ ยี่สิบ เจ็ดสิบเออได้อยู่ได้อยู่ เจ็ดร้อยเออมันต้องจังสี่เห็นไหม ไม่ต้องไปเสบียงให้เสียเวลา เวลาคูณนี่แหละ นะครับเวลาคูณเนี่ยนะลง ต่อ คนแน่นเอียด เมจินได้ได้เหรียญเพิ่มบอกว่าวันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน โอ้โหได้สี่เหรียญไม่ได้ค่าใครเลย ยี่สิบ สิบ ยี่สิบ เจ็ดสิบ โอเคยังได้อยู่ เท่าไหร่ละ เจ็ดแสนสองเหรอ ทวนนะ ทวนได้สี่เหรียญไม่ได้ฆ่าใครเลย ฆ่าไม่ได้เหรียญเนี่ย สิบ ยี่สิบโอ้โห สิบ ยี่สิบโอ้โห หนักกว่าดาบก็ทวนเนี่ยแหละครับ จริงๆหนักกว่าดาบทวนเลย ไปนูต่อ ด้วยความที่เราสงสัย เท่าไหร่ สิบ ห้าสิบเออ ยี่สิบ อีกทีห้าสิบอืม ได้อยู่นะ ตัวนี้มีสามแสน กว่า เฮ้ยเหรียญวอมีเยอะตัวเนี้ย ไป ต่อมาหมอ มีสีเหมือนกันไม่ได้ทำอะไรใคร ปั๊บ สามสิบ ปั๊บ เจ็ดสิบหนึ่งร้อยละ สามสิบ อีกที เจ็ดสิบสองร้อย มาแป๊บเดียวในสองร้อย นะครับตัวหมอมี แสนกว่านี่เจนเจนถอดความดีออกไป นี่มีแปดพัน อย่าไปกลัวคำว่าหกแสนน่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็ คงต้องลาไปก่อนกับผมโกบอยนะผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่กดติดตามกด subscribe กันนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับไปแล้ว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 